Netflix ญี่ปุ่นทดลองสร้างแอนิเมชันขนาดสั้นที่ใช้ เอ ไอ ช่วยวาดฉากหลัง Netflix ประเทศญี่ปุ่นเปิดตัวแอนิเมชันขนาดสั้น The Dog and the Boy ซึ่งเป็นผลงานการผลิตร่วมกันระหว่าง Rinna ไอ เอ็น ซี จุดบริษัทที่พัฒนางานศิลปะจาก เอ ไอ และ Wit Studio สตูดิโอผู้ผลิตต่อแอนิเมชันเรื่องดังอย่าง Attack on Titan และ Spy Family The Dog and the Boy เป็นแอนิเมชันที่ใช้ เอ ไอ ช่วยวาดภาพฉากหลัง วงเล็บเปิดในคลิปท้ายข่าวมีรายละเอียดช่วงตอนจบวงเล็บปิด เล่าเรื่องราวของเด็กชายกับสุนัขหุ่นยนต์ ที่วันหนึ่งเด็กชายเติบโตขึ้นและต้องออกไปรบในสงครามเพื่อปกป้องเมืองแอนิเมชันนี้ความยาวสามนาที ยังเป็นงานทดลองเท่านั้น Netflix บอกว่าการนำ เอ ไอ มาช่วยวาดภาพจำนวนหนึ่ง เพื่อมุ่งหวังแก้ปัญหาแรงงานในอุตสาหกรรมแอนิเมชันที่ขาดแคลนโดยลดงานบางส่วนให้คนไปโฟกัสการผลิตงานตัวละครและฉากอารมณ์ที่สำคัญมากขึ้นจึงคาดว่า Netflix น่าจะผลักดันแนวทางดังกล่าวกับงานอื่นในอนาคตต่อไปแอนิเมชันไม่ได้เผยแพร่ทาง Netflix แต่เอามาลงยาวทุเลย สามารถรับชมได้ท้ายข่าวที่มาโคลอน Anime Corner และ Netflix Japan